สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะและยินดีที่ต้อนรับที่ part ที่สองนะคะ ก็ตอนนี้มีนาพักเที่ยงแล้วก็หายเหนื่อยแล้ว แล้วก็จะพร้อมไป Flower Dome นะคะ ก็โชคดีมากเลยที่วันนี้อากาศมันร้อนขึ้นแล้ว แล้วก็มีแดดออกด้วย แต่ว่าคนยังน้อยอยู่พอสมควร ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรสวยบ้างนะคะ ใน Flower Dome ก็มีดอกไม้กับต้นไม้ที่แปลกมากมายเหมือนตอนตัวนี้ อันนี้ตอนนี้ก็เรียกว่า grass tree แต่มีน่าเรียกว่าต้นหัวฟู <laughs> เหมือนผมฟูนะคะ ฟูมากเลย แต่ที่ไม่นานเมื่อกี้มันเป็นมันเป็นต้นไม้ออสเตรเลียที่รอดไฟไฟไหม้ได้นะคะ ก็แบบว่าไฟไหม้แล้วก็มันมันมันโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ นี่ก็ดูน่าสนใจดีนะคะเฮ้ย อะไรอ่ะ สิงโต นี่ น่ารักจังเลย มีนะก็เหมือนเคยเห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันเห็นที่ไหน ที่จริงก็มีข้อมูลนะ ถ้าฟังเท่าที่เสียงมาฟัง แต่มีนะไม่ได้เอามา ก็เลยอย่างนั้นก็ต้อง Google ละกัน ถ้าอยากรู้นะคะ อันนี้เรียกว่า Wally Tree นะคะ แล้วมันนุ่มมากเลย อย่าห้ามจับ
Macam cakap lagi kau. You ah.
นี่ก็มี flower มากมายเลย สีสันเยอะมากมายนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่สูงมากเลยนะคะ โอ้โห สวัสดีเฮ้ย ให้ทุกคนจำได้ไหม องุ่นนะคะ ที่มีนาใครไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็พาไปด้วย นี่นะนี่นะองุ่น ตอนนี้อยู่แถวที่มันมีเมดิเตอร์เรเนียนต้นไม้ก็มี olive โชว์ให้ดูแล้วก็มีองุ่น สตรอเบอรี่ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกดอกไม้ของยุโรป อันนี้ หลังมีนาอันนี้ก็คือต้นโอลิฟนะคะ ซึ่งมันมันมีที่อิตาลีเยอะ แล้วก็มันโตขึ้นมาก็หลายๆพันปีนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่ แต่คงจะอายุยืนมากแล้วนะคะ ก็ โอลิฟก็คือว่าเป็นต้นที่สวยงามแบบว่ามี มีต้นใหญ่ๆแบบ เออมีน่าชอบ แต่ว่าที่อิตาลีก็มีเยอะนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสก็ไปดูค่ะ อันนี้ดูเหมือนดอกไม้ที่หอมมากแต่จริงๆอ่ะเกือบจะเหม็นแล้วนะคะแบบว่า กินแมลง ตอนนี้มีนาเดินเยอะมากแล้ว แล้วก็เดิน รอบๆที่ Flower Dome แล้วนะคะ ก็ถือว่ามันมี มีมีต้นไม้มีดอกไม้มากมายจากทั่วโลกนะคะสำหรับคนที่สนใจมากก็ถือว่ามันน่าไปแต่สำหรับมีนาถ้าเปรียบเทียบ เอ่อ Flower Dome กับ กับ Cloud Forest ถือว่า Cloud Forest มันสวยมันดูแบบ แปลก แล้วก็น่าตื่นเต้นมากกว่านะคะ แต่ว่าที่นี่ก็สวยดีก็แบบมีมีต้นไม้เยอะแยะ ก็ถ้าถ้าถ้ามาสิงคโปร์ก็แนะนำ แนะนำดูทั้งสองด้วย เพราะว่ามันก็นานๆทีครั้งที่จะมานะคะ ก็ตอนนี้ไปเที่ยวต่อแล้วก็อาจจะไปดูมารีนาเบย์อะไรเงี้ยไปเดินเล่น <laughs> แล้วก็ไปพักผ่อนแล้วนะคะ ตอนนี้มีนาออกจาก Flower Dome แล้ว แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว แล้วก็เลยเดินเล่นที่ อ่า Garden by the Bay นะคะ ก็คือว่าเป็น Botanic Garden ที่เข้าไปฟรีเลย แล้วก็ตอนนี้รู้สึก มันเงียบมากเลยนะคะ แล้วก็มันไม่มีใครเลยอ่ะ มันก็มีแบบดอกไม้เหมือนกัน แล้วก็แบบเรียนรู้ได้เกี่ยวกับดอกไม้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นไก่ป้าด้วย ก็แบบว่ามันเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ แล้วก็ แปลกใจมากที่ไม่มีคน เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็แนะนำพาไปดูไปเดินเล่นแบบ วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนด้วย ตอนตอนเย็นๆไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็ ดูได้ฟรีด้วย ก็แนะนำดูได้แบบว่า มันก็อยู่ใกล้ ใกล้เมืองมากเลย แต่ว่า มัน ธรรมชาติมาก อยากมีแบบนี้ในกรุงเทพบ้าง สวยดี ใบไม้ใหญ่มากเลย เป็นพัดลมได้เลยนะเนี่ย พอดีตอนนี้เย็นแล้วแต่มีหน้าก็คิดว่ามันดูสวยดีก็เลยเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ ดูดิมันสวยมากเลยนะคะ ว้าว ก็แนะนำทุกคนมาเข้าทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ มันก็สวยดีสวยงามมากนะคะ <laughs> โอ้เปียกมากด้วยนะคะ เพราะมีนะต้องระวัง เพราะว่าเพราะว่า ตอนนี้มีนาอยู่ที่มารีนาเบย์นะคะ ที่มันมีวิวสวยมาก เนี่ยมีตึกใหญ่ๆสูงๆอย่างเดียวนะคะ ก็ มีนารู้สึกมีนาชอบสิงคโปร์มากเลยนะคะ เป็นเมืองที่แบบ พื้นที่เล็กประเทศที่เล็ก แต่ว่ามันมีสีเขียวแล้วแล้วก็มีที่เที่ยวเยอะมากมายชอบมากนะคะ ก็ แล้วก็ตั๋วที่ไปสิงคโปร์ก็ไม่ไม่แพงมากด้วย ก็ถ้ามีโอกาสก็ ไปเที่ยวได้นะคะ เนี่ยสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วก็เป็นคลิปสั้นๆแบบ มั่วๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ